สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี ผมต้องยอมรับว่าผมหายไปนานนะทุกคน แล้วก็วันนี้ก็กลับมากับแพ็ค Pick Up ใช่ไหม อีเวนต์สำหรับผู้เล่นใหม่แพ็คการ์ดซูเปอร์พรีเมียมนะ ใครอยากทำก็ทำได้นะทุกคน นี่บรรดาปกพวกเนี้ย มันมีอยู่3ตัวที่โหดนะ เนี่ยผมบอกเลยในเนี้ย สำหรับผมผมมองว่าโหดที่สุด ก็คงจะเป็นไอตัวสำหรับผมนะ ราชินีไอริสนะ รองลงมาก็จะเป็น นาริกับชาชา แต่ว่าชาชาผมไม่เคยมี ผมก็เท่าที่ผมเจอ ผมก็ไม่อยากเจอเหมือนกันชาชา เพราะว่าเป็นตัวที่โจมตีหนักนะ ผมไม่เคยเล่น ผมเท่าที่ผมเห็นอ่ะ ก็คือเป็นตัวที่ผมไม่อยากเจอยิ่งเราได้เล่นเป็นคนแรกแล้วเจอชาชาอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากเจอเหมือนกัน แล้วก็อะไรอีกในบรรดาแล้วก็อีกตัวนึงที่ยังพอเล่นได้อยู่นะ ก็คงจะเป็นไอตัวเนี่ย Black Horus ส่วนไอตัวนี้ผมไม่เคยมีเหมือนกัน ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า มันโหดไหม ปกติผมเล่นสุสาครอะ ตัวเก่าอะผมมองว่ามันโหดอยู่นะ ผมคิดว่าถ้าเกิดตัวนี้ ถ้าเกิดมีนางเงือกแล้วมีพื้นที่เปลวเพลิงนะแค่นี้ผมก็มองว่ามันก็ถือว่าเป็นสุสาคร แล้วก็มีเปลี่ยนหุ่นไล่กาอ๋อเดี๋ยวนะขอดูดิ ความสามารถเชิญนางเงือกก็เหมือนกันนะ เมื่อทอยเต๋า80เลื่อนหน้าหลังแล้วทอยหลังจากนั้นเลือกยาทันทีอ๋อในนี้ไอตัวนี้มันจะมีเลือกหน้าหลังให้ด้วยนะ คือไม่จำเป็นต้องใช้เกาะลอยฟ้าหรือว่าหมวกโลกซูเปอร์ก็ยังได้ ไม่ใช่หมวกโลกซูเปอร์สิ หมวกท้องฟ้าหรือว่าเกาะลอยฟ้าไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะ แล้วก็เมื่อทอยเต่าโอกาส 80 เอฟเฟกต์พื้นที่อันนี้คือเหมือนกันนะ บนพื้นที่ทั้งหมดเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้าม 80% เปลี่ยนฝ่ายมีเปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กาด้วยนะ คล้ายๆกับดาร์คเคที่เลยตัวเนี้ย ไม่ใช่สิไอตัวเคที่ใหม่เนี่ย 60% ป้องกันอ๋อมีการขโมยมาเปิ้ลด้วย สิ่งที่มันหายไปจะเป็นผนึกโซ่กับ อะไรอ๋อ ก็คือการย้ายนักอัญเชิญทุกคน แต่ที่เราจะได้มาก็จะเป็น ป้องกันขโมยมาเบิ้ลกับหุ่นไล่กานะ น่าจะกากกว่าตัวเก่านิดนึงนะ แต่ก็พอเล่นได้ ผมขึ้นเชื่อสุสาครนะก็พอเล่นได้อีกแหละ สำหรับแบ็คฮอรัสแบ็คตัวนี้ผมมองว่าก็ยังพอเล่นได้อยู่นะ ผมชอบการเล่นของมันด้วย เล่นไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะตัวเนี้ย คนอื่นนี่เขาสู้กันโจมตีกันด้วยแบบพลังแต่นี่คือโจมตีแบบ เปลี่ยนเมืองให้เป็นของเขาให้เป็นของเราอ่ะ ประมาณนี้แหละทุกคน แต่ว่าอย่างที่ผมบอกอะผมไม่มีชาชาแต่วันนี้จะมาเล่นไอ้ตัวนี้นะนาลีกับไอ้ตัวราชินีอลิสให้ดูมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะก่อนอื่นทุกขอเล่นตัวนี้ก่อน ถามว่าอย่างที่ผมบอกอะถ้าเกิดราชินีไอริสกับ นาเลียต่างคนต่างก็ผมก็ไม่อยากเจอทั้งสองตัวเลยนะ คือมันโหดนะเหรอ เฮ้ยแต่อย่างที่บอกอะข้อเสียของไอ้สองตัวนี้จะมีอย่างหนึ่งก็คือ มันค่อนข้างที่จะ มันไม่ค่อยมีการป้องกันที่ดีสักเท่าไหร่นักมันก็เลยตุยง่าย สาเหตุที่คนไม่ค่อยเอามาเล่นอ่ะก็คือผมคิดว่าเป็นแบบนี้แหละแต่ถ้าเกิดเราได้เล่นเป็นคนที่สองอ่ะแน่นอนว่าโหดนะ เล่นเป็นคนที่สองนี่มีโอกาสวางผลได้แบบวางผลได้แทบจะ100%เลย นี่เห็นไหมมาตาแรกก็ได้เล่นเป็นคนแรกแล้ว มา สุดสาครมี เราก็อยู่ตรงนี้นะสุดสาครอ่ะมันมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่เราจะต้องแบบพอจะ ไปวัดไปวาได้ไง ก็คือเราต้องหลบในรัศมีนี้ ให้เบิ้ลด้วยเป็นไงล่ะ อ่ะ คือไม่ก็ไม่เชิงว่าหลบแล้วจะรอดด้วยนะ เราก็ต้องลุ้นอีกทีอ่ะแต่ถามว่าหลบอยู่แถวเนี้ยปลอดภัยที่สุดแล้ว มันเลือกที่จะมาด้านหลังนะ แล้วก็มีกระต่าย สุดสาครเล่นขังคุกเหรอ ไม่ใช่สิขังฟองสบู่เหรอ ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ว่าด่านนี้มันก็พอได้นะด่านเนี้ยขังฟองสบู่ได้อยู่ ถ้ามันโจมตีเราไม่ตุยอ่ะ โดนซะแล้วกำลังจะพูดถ้ามันโจมตีไม่ตุย โอเค มาดูป้องกันย้ายนักอัญเชิญของเขาจะออกไหม โดนผนึกโซ่แล้วนะตอนนี้ เราต้องเบิ้ลให้โอ้ สันสาบานเลยเมื่อกี้ว่าจะทอยไปด้านหน้านะเนี่ย จะทอยไปด้านหลังนะ โอ้โห ผี ผมไม่รู้มันไปด้านหน้าได้ยังไงเนี่ย ผมสาบานได้เลยว่าผมตั้งใจจะทอยด้านหลังแล้วมันไปด้านหน้าได้ยังไงเนี่ย มันดูซิมันจะตุยไหม20 เองผมละ32ไม่ขังคุกแล้วล่ะ เรามีโอกาสตุยสูงอยู่นะถ้ามันไม่ขังคุกเนี่ย นางเงือกออกไหม โอเคถือว่าเป็นบุญของเรานะ เล่นกับสุสาครตึงมาก โดนไหม ยังไม่โดน ทีนี้มันต้องโดน แล้วจัดโอลิมปิกไม่ออกโอ้ยจะบ้าตาย เรายังมีโล่เหลืออยู่ไหมเนี่ย ไม่มีโล่แล้วถ้าโดนไปนี่ตุยเลยนะ บุญโข ต่างคนต่างก็ไม่ค่อยออกเหมือนกันนะ มันมีป้องกันอะไรวะเนี่ย มันจะมีอะไรเลย เป็นยังไงล่ะสุสาครก็สุสาครเถอะ เอาเจอตัวลิด้วยเจอตัวนาลีด้วยกันด้วยแต่นี้ผมลองไม่กดดูนะว่าจะได้เล่นก่อนหรือหลังไหม กดก็ได้ไว้รำคาญ สมน้ำหน้า ของเขามีหมวกเนรเทศก่อรอยฟาโรห์แล้วก็ อุปกรณ์เขียนแบบนักดาบ ลูกเจี๊ยบแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น บัตรเชิญหุ่นไล่กาเศรษฐีนะ ขอแค่มีเมืองเดียวก็พอนาลีอ่ะไม่ต้องมีเมืองเยอะก็ได้ มาดูว่าเขาจะสร้างเมืองให้เราไหม ผุดทีเถอะ ต้องอย่างนั้นลูก วาร์ปไหมล่ะ น่าจะวนไปเอาการ์ด 100% นะแต่เราไม่มีตัดนางฟ้าอยู่แล้วไม่ต้องกลัว อยากทำอะไรก็เชิญจะ เขาเป็นคอร์สเลยนะ แต่แรกก็โดนเลยเหรอ เปิดวาล์วน้ำเลยอย่ารีรอ จัดโอลิมปิกไม่ออกเลยเหรอ หรือว่าไอ้ตัวนี้มันไม่มีจัดโอลิมปิกหรือเปล่าวะ ก็มีนี่ ทำลายโลกไปหนึ่ง นกฮูกทำมาอีกหนึ่ง โดนไหม ไม่โดน เลือกเมืองที่จะไปด้วยเอา อย่าอวยตัวใหม่ให้มันมากไม่ใช่มากสิไม่ใช่ตัวใหม่สิ ตัวใหม่ด้วยนะ ดูการโจมตีของมันนะทุกคน โอเค อย่างน้อยมันเบิ้ลไม่ได้แต่นี้ ถ้าเกิดเราไม่โดนขังเรายังหวังตรงนี้แรงได้อยู่ ขออย่าขังเลยทุกขอร้อง โอเคไม่ขัง โดนเต็มเต็ม มาไหมขอมาสักทีเถอะ ไม่มาโอ้โห มันอวยคอร์สนี่หว่า อวยคอร์สเกิน อวยซะจนน่าเกลียดเลย ทำไมสุดสาครถึงตกเพราะอะไรรู้ไหมที่มันไม่โหดอะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในอีเวนต์ไงทุกคน มันก็เป็นแบบนี้แหละเกมเนี่ย ถ้าเกิดว่าสุดสาครเว้นสุดสาครตัวนี้มานะ ออกทุกอย่างออก 100% แทบจะหลับตาเล่นยังได้เลยอะ แล้วมันผุดไหมเมื่อกี้อ๋อผุดอยู่นะ ก่อนลอยฟ้าไม่ใช่สิจัดโอลิมปิกก็ไม่ออกนะ ทำลายนี่เขาอยู่ ทำลายที่จำกัดเขาก็คือหมวกโล่นะ ป้องกันเปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กาออกด้วยนะ กี่เปอร์เซ็นต์นะขออ่านก่อนสิ 30% น้ำตาแทบจะไหลอาบขึ้นหน้าผาก ขอดูซิเปลี่ยนหุ่นไล่กาของเรากี่เปอร์เซ็นต์ ช่างแม่งเถอะ หวังพึ่งอันนี้ไม่ได้แล้วผมว่า โดนโซ่ตรวนแล้วทีนี้ เอามันมานี่ กว่าจะออกให้ได้จากโอลิมปิกแม่ง ไม่ออกเลย แล้วก็ไม่ขังด้วยนะ มันยอมแล้ว เอาจริงๆนะ ผมเห็นหมวกของไอ้นาลีอะ นาลีตัวนี้แหละ เห็นหมวกแล้วตามันเห็นไหม ผ้าคลุมบนหัวตามันเนี่ย ผมน่ากลัวมาก มันอย่างกับไอชีเมโจไดอะ ไอหนอนที่มันตาโตๆอะ โคตรน่ากลัวเลย อันนี้คือโดนเหรอ มาดูว่ามันจะอวยคอร์สอยู่ไหมนะ ไม่น่าสร้างเลยพูดแล้ว อ่ะ ดูตาเขาบ้าง มีกับดักด้วยเหรอเนี่ย แต่อันนี้หมวกหมดโคตรเร็ว ถ้าจะอวยตัวคอร์สขนาดนี้ก็ให้มันชนะไปเลย อวยตั้งแต่การทอยละ เบิ้ลได้โอ้โหพื้นที่เปลวเพลิง เตรียมตัวยอมแล้วแบบเนี้ย แล้วทำไมมันกระตุกล่ะ เห็นไหมผมบอกแล้วนาริมันโหดยิ่งเป็นคอร์สนะยิ่งโหด มาตานี้เป็นราชินีไอริสบ้างแล้วมันไม่เป็นอ๋อมันเป็นอีโวนะ เราดันได้เล่นก่อนอีกโอ้ยมาดูว่ามันจะโหดขนาดไหนไอริสไอไม่ใช่สิ นาริอ่ะ มันนี่คือไม่ต้องอะไรเยอะนะขอแค่มีเมืองเมืองเดียวมันก็ อิ่มละ พูดอีกไหม พูดอย่างกับ100% ไอ้เปรต อ่ะมาดูซิว่าจะทำยังไงตอนนี้ โดนโซ่ตรวนแล้วเป็นยังไงล่ะ ไม่ใช่โซ่ตรวนสิผนึกโซ่ ดูของมัน โอ้โหขนาดเป็นแค่อีโวทำไมเราโอยขนาดนี้เมื่อกี้เราไม่ออกเลยนะ แต่นี่มันถอยพลาด ต้องลุ้นนกฮูกของมันอีก นั่นมาแล้วนกฮูก ช่วยชีวิตพ่อหน่อยลูกอย่าเพิ่งไป โอเคดูเห็นไหมมันจะอวยตัวคอร์สซะหน่อย ไว้ตรงนี้ มีลูกก็จะไปกลัว อัญเชิญ ไม่เบิ้ลโอ้ไม่เป็นไร ไม่เบิ้ลใช่ไหม เอาไปเสวยดอกไม้อันสวยสดของฉัน ดูนะ มันจะใช้การ์ดหนึ่งรอบ แต่มันก็ยังต้องโดนอีกหนึ่ง จัดตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้เอามาตรงนี้เลย ดูนะ ถ้าปกติมันยังกู้ได้ แต่ตรงนี้ดู ไม่รอด อยากเจอพวกที่อยู่ในอีเวนต์เดียวกันนะ ไม่ว่าจะเป็นชาชานาลีหรือว่า ตัวอะไรอะ ชาชานาลีแบล็คไอ้แบล็คฮอลัสแบล็คฮอลัสอยากเจอ ไม่ได้อยากเจอตัวนี้ อย่างสุสาครนะก็อยากเจอตัวสุสาครใหม่อย่างเงี้ย เพราะว่าเราจะได้เห็นความสามารถของแต่ละตัวใช่ไหม มาดูว่าตานี้จะวาร์ปไหม วาร์ปอยู่นะ สุสาครมีการเรียก เบิ้ล6 ของเบิ้ล8ไม่เป็นไร มันต้องได้มาสักตาหนึ่งเถอะ ก่อลอยฟ้า บ้าตาย เราต้องเบิ้ล ก่อลอยฟ้ามันทรยศเรามาก อย่างน้อยแปลนยานก็ออกแหละ ยิงระเบิดอีก จิตใจทำด้วยอะไรตัวเนี้ย เหนียวมาก จบเลยชีวิตนี้ ก่อลอยฟ้าอีกแล้ว ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะทุกคนผมเผลอหลับไปด้วยผมพยายาม ไม่ง่วงนะ เนื่องจากตอนนี้เป็นเวลาที่ตี 3แล้วไง ตาแรกก็ไปเลยเหรอเนี่ย ตัดนางฟ้าด้วย กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย 65เหรอ ก็ประมาณนี้เลยทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามกับเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้ bye bye ไปละ ง่วงมากเลย